สวัสดีครับ อ่าวันนี้จะมาสอน Taekwondo นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องรู้ก่อนว่า Taekwondo คืออะไร เท เท เทแปลว่าเท้านะครับ หรือเป็นการจู่โจมโดยใช้เท้า ควัน ควันแปลว่ามือ หรือการจู่โจมโดยใช้มือ ส่วนโดคือสติปัญญา หรือพูดง่ายๆคือ Taekwondo ก็หมายถึง การสู้ด้วยเท้าและมือโดยใช้สติปัญญานะครับ ซึ่งมีรากฐานมาจาก โบราณ แถบเอเชียก็คือประเทศเกาหลีนั่นเองนะครับ อ่า เราไม่พูดพร่ำทำเพลงมากมายนะครับ อ่า เรามาเรียนรู้ท่าแรกกันเลย เราเน้นเจตนารมณ์การป้องกันตัวคือป้องกันตัวเท่านั้นไม่ใช่ battle อะไรนะครับ อ่าเริ่มมาเลยท่าแรกที่ผมจะสอนนะครับ คือ ท่าต่อยก่อนเลย ทำยังไงต่อยขาหลังไปข้างหน้าข้างหลังนะครับ แล้วก็ต่อยไปข้างหน้า อย่างนี้ ชึบ อ่า แล้วก็ต่อย นี่นะครับ อ่า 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 นี่คือการต่อย มันต่อยอยู่กับที่นะครับ แล้วก็ต่อย อ่า ปกตินะครับ จบไปแล้วครับสำหรับท่าต่อย ถ้าไม่ดูไม่ทันก็กอได้นะครับ อ่า ส่วนท่าต่อไปที่จะสอนเลย สำหรับคลิปนี้นะครับ คือท่า front kick นะครับ เป็น basic เบื้องต้นครับ สามารถประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้เลยนะครับในเรา เวลาเราเจอประสบปัญหา กับการต่อสู้อะไรก็แล้วแต่นะครับ เริ่มเลย เขานะครับ ยกขึ้นมาก้าวไปข้างหลังก่อน ตั้งขาให้แข็งแรงนะครับ ยกเขาขึ้นมานะครับ ค้างไว้ แบบนี้นะครับ แล้วก็สะบัด อ่า นี่ทำฉบับสมบูรณ์นะครับ อ่า อ่า นี่ front kick มีสองระดับนะครับ front kick ระดับหน้าอกกับ ระดับหัวนะครับ นี่คือระดับหน้าอกลองใช้จมูกเท้านะครับ ในการเตะ ปุ๊บ นี่คือระดับหน้าอก ระดับหัว ก็เตะ อ่า ข้างก็เหมือนกันนะครับ ข้างซ้ายจะไม่ทำให้ดูแต่ว่าจะสาธิตแบบสมบูรณ์นะครับ นี่คือระดับอก อ่า นี่คือระดับหัวนะครับ ส่วนเมื่อเราเรียนไปสักพักหนึ่ง มันจะมีอยู่ท่าหนึ่งเขาเรียกว่า jump front ก็คือกระโดดขึ้นไป นะครับ แล้วก็สะบัด front kick อ่า เนี่ยเราเช็คนะฮะ ฮึบ ชุบ แบบนี้นะครับ ขาซ้ายทำเหมือนกันนะครับ ฮึบ อ่า นะครับ อ่า วันนี้เราก็ได้ความรู้ไปพอสมควรนะครับ กับท่า Taekwondo นะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ